สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์เอาไว้ให้แล้วนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลย ซึ่งเป็นเดือนที่สี่ของปีนั่นเองนะครับ เป็นเดือนแห่งปีใหม่ไทยเนาะ แล้วก็ช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่การโคจรโยกย้ายราศีในเดือนนี้นะครับ เมษายนเนี่ยมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวงครับ ค่อนข้างมากพอสมควรแต่ยังน้อยกว่าเดือนที่แล้วนะครับ มีนาคม หนึ่ง ดวง และมีดาวพุธนั้นโคจรย้ายราศีสองรอบอีกแล้วนะครับ หลายคนจะงงแล้วก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมดาวพุธเนี่ยโคจรย้ายราศีสองรอบในแต่ละเดือนบ่อยมากเลยนะครับ ตกลงวงโคจรของเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดินเร็วกว่าคนอื่นจริงหรือเปล่าตามจริงดาวพุธเนี่ยเดินพอๆกันกับดวงอื่นนั่นแหละนะครับ หมายถึงหนึ่งเดือนย้ายหนึ่งครั้งต่อหนึ่งราศีอ่ะ ปกติเหมือนกับดาวศุกร์ดาวอังคาร เอ้ยไม่ใช่ดาวอังคารช้านะครับ หนึ่งเดือนครึ่ง แต่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยสี่ อ่า สามดวงเนี้ยจะเดิน พร้อมๆกันก็คือรายเดือนนะครับ แต่ดาวพุธเนี่ยมีวงโคจรสั้นครับ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์และโลกมากนะครับ วงโคจรจึงสั้น ทำให้มันเดินเร็วกว่าปกติ บางทีแกก็หยุดนิ่งแบบถอยหลังอย่างเงี้ยนะครับ ในเดือนเดียวกัน ทั้งเดินหน้าทั้งเดินปกติ ทั้งหยุดถอยหลังเนี่ยในเดือนเดียวกันเลย ก็เลยเป็นที่มาของคนที่ ราศีกันและราศีเมถุนเนี่ยทั้งลวนเลและลังเล เพราะดาวประจำตัวเนี่ยหมุน เร็วอย่างเงี้ยแหละนะครับ ก็คือคนเมถุนนี่แหละเนาะ ก็เออดาวประจำตัวเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็หมายความว่า อันนี้คือ อ่าวาสนาของคุณเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ หมายความว่าจึงทำให้คุณน่ะลังเล หมายความว่า ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการคิด นะครับ ต้องถามคนอื่นเขาเขาก่อนเสมอ หมายความว่าบางทีอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่มันจะต้องถามคนอื่นก่อน มีบัดดี้ทำอะไรก็ต้องมีผู้ช่วยอะครับ ทำด้วยตัวเองไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันมันลังเลสูงว่าฉันทำดีไหม ฉันทำแล้วมันดีไหม อย่างงู้อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา แบบนี้มันคือหมายความว่าลังเลครับ ไอ้คือโบราณอาจารย์บอกมาแบบนี้เนาะ แต่ไม่ใช่ทุกคนหรอก เพราะดาวประจำตัวถ้าใครได้เข้มแข็งอย่างตัวผมเองเนี่ยดาวพุธเข้มแข็ง บางคนที่ได้ดาวพุธเข้มแข็งเนี่ยก็จะไม่ลังเลมากนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดด้วย อยู่ที่ราศีด้วยนะครับ ตัวผมเองเนี่ย มีคำตอบให้กับตัวเอง แต่มักจะลังเล เพราะดาวพุธอยู่ในราศีเมถุนนี่แหละเป็นเกษตรนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า มีความคิดความอ่านที่ไว แต่มักลังเล เออ ลังเล ต้องถาม พี่เนี้ยเสมอครับ ต้องถามคนอื่นเขาอยู่เสมอเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ต่อให้ไม่ใช่คนเมถุน ตัวผมไม่ใช่ราศี อ่า ไม่ใช่ราศีเมถุนด้วย ไม่ใช่ลัคนาเมถุนด้วย แต่มีดาวพุธอยู่ที่นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน อะไรแบบนี้ เพราะว่าทุกคนต้องเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูในช่วงแรกนะครับ ดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในราศีเมษวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสิร์ชนั่นเองหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วอะดาวพุธเนี่ยลันเลอยู่แล้วลังเลอยู่แล้วนะ พอมาเสิร์ชเนี่ยก็คือการโคจรอย่างรวดเร็วก็ ยิ่งไปใหญ่ทำให้เราเนี่ย มักจะทำอะไรด้วยความคิดที่เร็วพอมนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยพอเวลาคิดปุ๊บทำปั๊บทันทีกลายเป็นว่า ทำเร็วเกินไปทำให้ขาดตกบกพร่องไปหรือเป็นลักษณะของการที่ทำอะไรแล้วบางทีไม่ได้โฟกัสทำให้หลงลืมได้ด้วยนะครับก็หมายความว่าเก็บ ว่าเขาเรียกว่าเก็บกุญแจไว้ที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ ทั้งที่ตัวเองก็เอาใส่ในกระเป๋าไว้แล้วก็หาไปรอบบ้านเลย เคยเป็นไหมผมจะเป็น <laughs> คือบางครั้งนะเออเป็นคือแบบอาจจะเป็นเพราะดาวพุธเนี่ยถอยหลังก็ได้นะครับพอล้วงเข้าไปในกระเป๋าอ้าว มันอยู่นี่ได้ไงเพราะความมั่นใจของเราไงมั่นใจว่าไม่ได้เอาไว้ในกระเป๋าแต่บางทีเราไม่ได้โฟกัสไงครับอาจจะแบบสมมตินะ หยอกกับน้องหมาอยู่แล้วเอา คือเพิ่งจอดรถปุ๊บน้องหมาวิ่งมาต้อนรับเนี่ยเราก็วิ่งเล่นกับนางใช่ไหมก็กลายเป็นว่า ลืมเอากุญแจซุกไว้ในกระเป๋าแล้วคิดว่าตัวเราเนี่ยเอาไปไว้ที่อื่นก็ไปหารอบบ้านเลยครับสุดท้ายก็ อ่ะล้วงเข้าไปเจอในกระเป๋าอะไรแบบนี้นะครับเป็นลักษณะนี้ได้ก็ระมัดระวังแต่เรื่องเล็กน้อยมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเป็นเรื่องการงานล่ะเป็นเรื่องสิ่งสำคัญล่ะเรื่องการโอนตังอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆตรวจทานให้รอบคอบนะครับสำหรับที่เพื่อถ้าเผื่อได้ยินเมื่อไหร่ที่ผมบอกว่าดาวพุธเนี่ยพักเสร็จมนหรือเขาเรียกว่าเดินถอยหลังเอยเดินหน้าอย่างรวดเร็วเอยพวกเนี้ยที่ไม่ใช่เดินปกติเนี่ยต้องระวังเลยสำหรับคนเมถุนจำจำคำนี้ไว้แล้วต้องมีสติทุกครั้งเมื่อผมพูดในลักษณะของดาวพุธเดินไม่ปกตินั่นเองนะครับ ทีนี้ในรอบหลังเนี่ย อ่ายี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับอยู่ในภพวินาศของคุณเนาะภพวินาศเนี่ยนะครับหมายถึงการสิ้นสุดการพังทลายการแตกสลายการละทิ้งการละวางและหมายถึง รับลวงพรางด้วยนะครับเป็นสิ่งเหล่านั้นทีนี้ ดาวตนุวินาศเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยจะมีการปิดบังอำพราง หนึ่ง สอง คือสันโดษนะครับหมายถึง ไม่ปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคมสักเท่าไหร่หมายถึงมีพื้นที่ส่วนตนเบื่อสังคมอยากอยู่คนเดียวอยากปลีกวิเวกบางคนก็ได้เดินทางไกลก็มีนะครับหมายถึงว่าอาจจะไปสัมมนาไปอบรมไปสอบแข่งขันไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปดูงานอะไรเงี้ยได้หมดนะครับในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศด้วยนะครับสมมติว่าถ้าเขาเปิดประเทศเนี่ยก็เป็นลักษณะนั้นได้นะครับก็ถือว่า ต้องต้องมีรูปแบบอีกชีวิตหนึ่งที่ที่ไม่ปกติเออแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะก็มันหนึ่งเดือนไงมันเลยไม่ร้ายแรงแต่ถ้าเป็นดาว สมมติว่าใครมีภพวินาศเป็นดาวเสาร์เป็นดาว ราหูแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่อาจจะรุนแรงได้นะอืมตรงจุดนี้หรือดาวพฤหัสบดีก็ตามนะครับหนึ่งปีเนี่ยแต่อันนี้แค่หนึ่งเดือนมันแป๊บเดียวเองนะครับก็เดี๋ยวผ่านพ้นไปแล้วทีนี้ดาวจะมาชุมนุมกันในราศี เมษนะครับภพ ลาภะแปลว่าโชคลาภและ ได้ง่ายด้วยนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆจะมีอะไรมารุมมาตุ้มให้คุณเนี่ยโชคดีหลายเรื่องนะครับทั้งดีหลายๆแต่ส่วนมากดีนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วเนาะก็คือคู่ของหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยจากราศี อันนี้คือเพิ่มเติมนะจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทุกอย่างดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญา และผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยออกจากการขัดแย้งกันของดาวเสาร์นั่นเองนะครับภพมรณะด้วยโอ้ ร้ายมากๆแต่ดาวเสาร์ในภพมรณะไม่ได้ไม่ได้เสียมากนะครับแต่มีดีมีเสียแต่เสียค่อนข้างน้อยเพราะเป็นเกษตรมันถือว่าดีหมายความว่าจะได้มรดกในอนาคตหมายความว่าในสองปีครึ่งนะเออตอนนี้เพิ่งเข้ามาเองไม่นานนะครับยังไม่ถึงครึ่งปีเลยทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในภพสุภะเนี่ยมีเกณฑ์การแต่งงานหมายความว่า เลิกลาหย่าร้างจากคนเดิมได้คนใหม่เลยทันทีเลยนะครับอะไรแบบนี้ได้แต่งสายฟ้าแลบเลยหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับหรืออาจจะมีการ plan เพราะตอนนี้เป็นแค่รอบแรกอยู่แค่ประมาณห้าเดือนครึ่งเดี๋ยวจะถอยหลังกลับมานะครับและเดินหน้าอย่างถาวรในช่วงเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวกดกระดิ่งติดตามเอานะครับตอนที่ดาวพฤหัสบดีย้ายตอนนี้ก็ลงไปแล้วในรอบแรกก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้สำหรับคนที่ยังไม่ฟังนะครับดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ยก็จะให้พูดเลยว่าดีปังปุริเย่มากนะครับเพราะว่าออกจากการขัดแย้งกับดาวเสาร์และอยู่ในภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะคือความสำเร็จทั้งมวลเลย รวมถึงการแต่งงานด้วยนะครับได้หุ้นส่วนใหม่ได้ คู่ครองคนใหม่ได้เนื้อคู่ใหม่อะไรแบบนี้หมายถึงว่าคนที่โสดจะได้เนื้อคู่นะครับไม่ใช่เนื้อคู่ใหม่ <laughs> ต้องขออภัยครับทีนี้ ดาวดวงต่อไปบ้างนะครับคือดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีนะครับในวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนสงกรานต์เล็กน้อย เข้าสู่ราศีเมษในภพลาภะได้ตำแหน่งประอันเนี้ยไม่ค่อย ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยดีนะแต่หมายถึงว่า ดีน้อยลงหน่อยเพราะมันเป็นประหมายถึงไม่ ไม่ต่อเนื่องนะครับ ขาดตอนเพราะดับคือเส้นประมันหมายถึงการขีดแล้วหายเนี่ยมันหมายถึงว่ามามาหายหายเนาะก็เป็นลักษณะนั้นดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพวินาศด้วยนะครับอ่ะก็เป็นข้อดีไกลกลายเป็นว่าเมื่อเราอยู่เบื้องหลังเราทำอะไรเบื้องหลังเราปิดบังไม่ออกหน้าเนี่ยกลับเป็นผลดีนะครับก็คือหมายว่าหนึ่งละไม่มีเรื่องร้ายๆเข้ามารบกวนเรามากจนเกินไปนะครับแล้วก็ จะบอกว่ามันไม่มีก็ไม่เป็นไปไม่ได้เพราะคนเราเกิดมามีทุกข์อะครับมันก็หมายถึงว่าน้อยลงแค่นั้นเองเนาะแล้วก็ไม่ไม่ร้ายแรงเพราะเป็นประเนี่ยมันหมายถึงว่าทุกอย่างมันไปโยนให้กับไอ้คู่กรณีอีกครึ่งหนึ่งเนาะก็กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยก็รับมาแค่ครึ่งเดียวเนาะเออก็ถือว่าดีนะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ ดาวจะมาชุมนุมกันเนี่ยก็ในภพลาภะก็ได้ง่ายได้ดีเนาะแต่มีดาวมฤตยูด้วยนะครับอย่าคาดหวังคาดหวังมากก็ผิดหวังมากนะครับดังนั้นเนี่ยทำไปให้สุดทำไปให้ดีที่สุด ก็พอทุกอย่างมันจะดีหรือมันจะร้ายเดี๋ยวทุกอย่างก็เรียนรู้กันไปเนาะทีนี้ ดาวอาทิตย์นะครับจะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่สามในวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับดวงที่สามเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดโอ้ดีเวอร์วังมากเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพสังคมอยู่ในภพลาภะแปลว่าสังคมเนี่ยจะตอบแทนคุณแบบรายได้ดีรายได้งามแบบปังปุริเย่มากเพราะว่าได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดขอโทษนะครับที่พูดภาษาวัยรุ่นอ่าเป็นลักษณะที่โดดเด่นโดดเด่นนะครับหมายถึงว่าสังคมโดดเด่น ตัวสังคมโดดเด่นจะทำให้เราเนี่ยกลมกลืนไปกับเขาหมายความว่าเราก็จะเด่นตามสังคมไปด้วยนะครับจำไว้เลยว่าใครที่มีสังคมที่โดดเด่นเหมือนอย่างเช่นใครที่มีดวงชะตาที่ดาวอาทิตย์เป็นอุดอยู่ในราศี ลาภะเนี่ยนะครับก็คือราศีเมษเนี่ยทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่ในท่ามกลางสังคมที่ดีเมื่อเราอยู่ในสังคมที่ดีจะทำให้เรานั้นใฝ่ทะเยอทะยานใฝ่ให้เราเนี่ย คือมักใหญ่ใฝ่สูงแต่ต้องทำให้ดีทำให้ถูกทางทำคุณธรรมนะครับอย่าทำในทางที่มันเสื่อมโทรมเพราะก็จะได้โทษทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพูดง่ายๆนะครับกลับมา วงจรของความยุติธรรมนี้นะครับและสัจธรรมแห่งความจริงนี้ถ้าทำดีก็อยู่ในสังคมที่ดีและตัวเราก็จะดีไปด้วยสูงไปด้วยนะครับก็คือสูงตามคนอื่นเขาไปด้วยนั่นแหละคือสังคมที่ดีนำพาผลักดันเราไปสู่สิ่งที่ดีนั่นเองและดาวอังคารนะครับดวงสุดท้ายจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับจากราศีพฤษภ ภพวินาศเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็อยู่ในทับราศีเกิดเนี่ยมีดีมีเสียเนื่องจากว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาว action ดาวกระทำดาวแห่งความรุนแรงและดาวแห่งความขยันด้วยมันจึงหมายความว่า อยู่ที่เราการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่ามันจะรุนแรงหรือมันจะขยันอยู่ที่ตัวเราทำถ้ามุ่งมั่นขยันเนี่ยทุกอย่างจะได้ดีเพราะทำวาสนากำเนิดเนี่ยแปลว่าถ้าขยันเนี่ยก็มีวาสนาที่ดีขึ้นได้แต่ถ้า อยู่ คือถ้าทำไปในทางผิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการขัดแย้งกันในลักษณะของ การพูด มันจะปะทะกันมันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมันจะมีการโต้เถียงคารมกันแล้วทำให้เกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาได้นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยร้ายมากก่อนที่จะถึงวันที่สิบสี่เมษายนเนี่ย เกือบทั้งเดือนเลยนะครับเดือนเมษายนเนี่ยต้องระวัง อย่ากระทำการอะไรด้วยความร้อนแรงเร็วและเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเพราะว่าหนึ่งละดาวอาทิตย์เป็นอุดเนี่ยทำให้คนใจร้อนมากขึ้นสองดาวอังคารกุม อยู่ในภพวินาศเนี่ยมันหมายถึงว่าเดือดร้อนหรือมีปัญหาจากการกระทำของตัวเองนะครับ แต่พอมันกุมรักเนี่ยดีขึ้นนะครับหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยคือ มันโยกดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นคนที่มีกิจกรรมทำอะไรเยอะมีการที่แบบว่าลดคือมีความรุนแรงก็จริงแต่ความรุนแรงนั้นให้ผลประโยชน์ไม่ได้ให้โทษนะครับก็หมายความว่า ตัวเราเองเนี่ยถ้ามุ่งมั่นพัฒนา ด้วยการที่ทำอะไรแล้วจะมีชื่อเสียงมีความเด่นดังอะไรแบบนี้ครับก็แปลว่าโดดเด่นในสังคมได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นลักษณะนี้แล้วก็ทำให้ตัวเรานั้นถ้าทางการเงินหมายถึงมีเครดิตที่ดีแล้วก็ถ้าทางการงานหมายถึงมีชื่อเสียงมีตำแหน่งมีหน้าที่ที่ดีและก็มีความโดดเด่นทำให้เรานั้นชายในสังคมนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีดังนั้นเนี่ยในเดือนเมษายนมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ส่วนมากดีแล้วเพราะดาวพฤหัสบดีออกจากการขัดแย้งละหนึ่งได้คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา ใหม่และดีขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งคือดาวอาทิตย์มาเป็นอุดในภพ ลาภะได้ง่ายได้โชคลาภได้สนับสนุนส่งเสริมนะครับดีมากเลย ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปสู่สิ่งที่ดีแล้วแต่ดาวอังคารอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยเป็นราศีธาตุลมปลายธาตุหมายถึงความที่ อารมณ์ไม่ต่อเนื่องก็คือมักจะขี้เกียจบอกเลยว่าขี้เกียจเพราะดาวอังคารอยู่ตรงนี้อยู่ที่อารมณ์คือหมายถึงว่าอะไรที่ชอบวิ่งไปสุดทางอันไหนที่ไม่ชอบคือหันหลังกลับเลยคือไม่เอาดังนั้นเนี่ยต้องพยายามจุดไฟให้กับตัวเองนะครับเพิ่มเพิ่มอ่า passion เข้าไปแล้วทุกอย่างจะดีนั่นเองนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ